ใครที่ชอบกินทุเรียนต้องลองทำเมนูนี้เลยค่ะ บัวลอยทุเรียน หอมหวานมันพอดี อร่อยลงตัวมากๆค่ะ วัตถุดิบก็มีตามนี้ค่ะ ถ้าใครจดไม่ทันก็แคปหน้าจอ หรือแชร์โพสต์เก็บไว้ดูได้ค่ะ เราจะมาผสมแป้งบัวลอยกันค่ะ แป้งข้าวเหนียว 150 กรัมค่ะ ทยอยเติมใส่น้ำมะพร้าวลงไปค่ะ ถ้าเหลวเกินไป เราก็สามารถนำแป้งข้าวเหนียวใส่เพิ่มได้ค่ะ เติมแป้งลงไปนะคะ นวดค่ะ นวดจนเข้ากันดีค่ะ แบบนี้ค่ะ เติมสีผสมอาหารสีม่วงลงไป ใครจะใช้เป็นสีของใบเตยอัญชันก็ได้เลยค่ะ นวดนวดจนสีเข้ากันดี เนียนแบบนี้ค่ะ เราก็นำมาปั้นค่ะ ปั้นบัวลอยเป็นลูกขนาดตามชอบได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ปั้นจนหมดแป้งค่ะ ปั้นไปเรื่อยๆค่ะ เพลินดีนะคะ ลูกขนาดประมาณนี้พอดีเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็โรยแป้งนวลค่ะ เพื่อไม่ให้บัวลอยเขาติดกันค่ะ แป้งนวลก็คือแป้งข้าวเหนียวเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เขาทั่วถึงกันค่ะ นำมาร่อนเอาเศษแป้งออกด้วยค่ะ นำลงต้มในน้ำเดือดค่ะ พอบัวลอยเขาลอยขึ้นมาหมดแล้วนะคะ ปล่อยให้เขาเดือดสัก2นาทีค่ะ คนนิดหน่อยค่ะ เพื่อไม่ให้เขาติดกัน เสร็จแล้วตักขึ้นพักไว้ในน้ำเย็นค่ะ น้ำเย็นอุณหภูมิห้องธรรมดาเลยค่ะ เรามาทำในส่วนของน้ำกะทิค่ะ ใช้น้ำมะพร้าวอ่อน น้ำตาลทรายขาว เกลือค่ะ เปิดไฟค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ คนให้น้ำตาลละลายดีค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่กะทิลงไปค่ะ ไฟอ่อนนะคะ เสร็จแล้วใส่มะพร้าวอ่อนลงไปค่ะ เนื้อทุเรียนค่ะ ใส่ตามชอบเลยนะคะ ลองชิมดูค่ะ หวานได้ที่ตามที่แม่บ้านชอบแล้วนะคะ ใส่บัวลอยลงไปได้เลยค่ะ ปล่อยให้เขาเดือดปุดๆ พอมีไอความร้อนนะคะ ไม่เดือดพล่านค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ปิดไฟ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ น่ากินสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมด้วยกันค่ะ หอมหวานอร่อยละมุนมากๆค่ะ อร่อยลงตัวจริงๆค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้าเมนูหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ